สวัสดี ตอน 4 โมงพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเด้อ ผู้รับชมรับฟังอยู่ครับ <coughs> หลังจากปีใหม่มาเฮาก็บ่ได้มาถ่ายทำจักเทื่อครับ บ่ได้มาเบิ่งสวนครับ ตอนนี้หอมแวงเฮาก็งาม ผักบุ้งก็งาม กะหล่ำห่อ กะหล่ำปีห่อเฮาก็งามพี่น้อง นี่ครับ ตั้งโอครับ ขึ้นฉ่ายครับ ผักกาดจ้อน ผักกาดดอกครับ ผักบุ้งเฮาก็เริ่มงามพี่น้อง <coughs> นี่ครับ บางส่วนก็หายไปครับ นี่ครับ บางส่วนก็หายไป หายไปไสพี่น้อง รู้จักบ่ หายไปครับ เอาไปคั้นส้มพี่น้อง รื้อไปคั้นส้มหมดเลยครับ พุ้นครับ รื้อไปคั้นส้มครับ นี่ <coughs> ก็เริ่มบางไปครับ ตอนนี้เฮาก็ใส่เอาแกบมาปกหน้าผักตังโอครับ ให้มันงาม บ่ให้น้ำมันแห้งพี่น้อง <coughs> สีหอมก็งามครับ ผักกาดห่อสองแปลงนี่ก็เริ่มกินได้เด้อพี่น้อง กำลังสิห่อครับ นี่ครับ ผักสวนครัวฮั้วกินได้พี่น้อง บักพริกเฮาก็เริ่มงามแล้วเด้พี่น้อง มะเขือเปราะ มะเขือยาวครับ ครับ <coughs> บักเขือเฮาก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เป็นหลายได้เด้พี่น้อง เป็นหลายแล้ว มองดูพี่น้อง เขือยาวเฮาครับ นี่ครับ เขือยาวเฮาครับ คืบกว่าๆ ได้ครับนี่ กำลังโดครับ บักเขือ เขือยาว เขือเปราะ ผักเฮาหายไปไสพี่น้อง ฮู้จักบ่ เดี๋ยวสิบอกให้พี่น้องฟังท้ายคลิปครับ แปลงนี้ผักไอ้กาดหินเฮางามๆ ครับ แต่ว่ายาว 70 เซนหายไปไสพี่น้อง ผักชีลาวเฮาก็เริ่มแก่กินบ่ทันครับ มันหลายครับ เฮาบ่ได้ขายพี่น้อง แตงกับถั่วก็หายไปแล้ว หายไปไหน เดี๋ยวค่อยฟังท้ายคลิปด้วยครับเด้อ นี่ครับ พริก ผักกาดเขียวมือก็หายไปครับ หายไปสองสามแปลงครับ ครับ ผักชีหอมเฮาก็งามเลยพี่น้อง แซ่บๆ เลยครับนี่ ช่วงซุ่มสิมี กำลังสิมีดอกนี่ อ่อนๆ นะครับ ไปกินกับยำกับลาบ กับป่นปลาทู ซุปบักเขือ ซุปบักแตง ซุปบักแข้งครับ นี่ก็หายไปอีกหนึ่งแปลงครับ ผักกาดเขียวมือครับ แปลงนี่ก็หายไปเลยครับเด้อ ผักกาดเขียวมือ เฮาบ่ได้ขายเด้พี่น้อง เฮาปลูกกินครับ เฮาบ่ได้ขายพี่น้อง เฮาปลูกให้พี่ให้น้องได้อยู่ได้กิน ผู้ใดอยากมาขอก็ขอได้เอาไปกินครับ บ่ว่าครับ เพิ่นอยากกินเพิ่นก็มาขอครับ บ่แพงครับ คือบ่ขายครับ สาเหตุที่บ่ขาย เป็นหยังจั่งบ่ขายพี่น้อง คือเฮาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กินครับ นี่ครับ สวนผักก็สิลงใหม่อยู่ครับ นี่ครับ ผักกาดห่อเริ่มสิวายเด้อครับ กำลังห่อขาวจันทร์พานอยู่ครับ กินบ่ทันพี่น้อง กะหว่างปีใหม่ก็เอาออกไปหลายอยู่ครับ หว่างงานปีใหม่เอาออกไปหลายครับ เริ่มสิวายครับ ก็ถอนถิ่มไปนำครับนี่ครับ เฮาบ่ได้ขายเด้อครับเด้อ นี่ครับ สะระแหน่เฮาก็เริ่มงามพี่น้อง กาดหินผักกาดเขียวมือเฮาก็เริ่มหมดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาถอนออกไปคั้นส้มส่วนหนึ่ง คั้นส่วนหนึ่งก็เอาไปกินกับลาบกับก้อยกับซุปหน่อไม้หน่อมีครับ นี่ก็ผักกาดห่อกำลังสิงามเลยครับ แปลงนี้ คาดว่าอีกจัก 7-8 มื้อก็จะพอกินครับ นี่แปลงนี้กำลังสิเอาแกบมาปกรดน้ำครับ คาดว่าอีกจัก 4-5 มื้อก็จะเขียวงามครับ เบิ่งดูพี่น้อง ผักสลัดเฮา โอ้ย พี่น้อง งามแฮงผักสลัด เบิ่งดู กรอบๆ เด้อครับนี่ สลัดนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่เคมีเด้อครับ บ่ได้ใส่ฮอร์โมนเด้อครับนี่ ปลูกธรรมชาติเด้อครับนี่ กินได้เลยครับนี่ เบิ่งดูพี่น้อง บอกให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้อง พันข้าวปุ้น พันปลา พันหอยแครงกันอยู่ครับ ต่อผักสลัดเฮากันกรอบๆ เข้าไปซูนซื่อๆ ก้านก็หักเด้อพี่น้อง ไปซูนซื่อๆ ก้านก็หักครับ เพราะเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่ฮอร์โมนครับ เฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าเพลี้ยพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง หอมแขกกับผักชีหอมมากำลังหนาขึ้นมาครับ กินบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อ กินแต่ผักคู่มื้อเอาโลด ผักสวนครัวฮั้วกินได้ครับ ไม้ไผ่อยู่นี่เฮาก็เอาออกเด้ครับ เผาไปแล้ว เก็บไปทำฟืนแล้วครับผม ส่วนนั้นก็เผาไปหมดแล้วครับ ผักกาดห่อเฮาเริ่มบางเลยครับ บางไปใส่พี่น้อง เดี๋ยวสิบอกให้พี่น้องฟังเด้อ ฟังนำกันเด้อ เอฟซี สาเหตุผักกาดห่อเฮาบาง แล้วก็ผักกาดเฮาหายไปสองสามแปลงพี่น้อง ก็คือเอาไปคั้นส้ม ผักกาดเขียวมือครับ เอาไปคั้นส้มพี่น้อง ผักกาดห่อนี่เฮาก็ไปกินกับลาบครับ เอาไปกินกับลาบ กับซุปหน่อไม้ กับป่น กับซุปบักเขือ ซุปบักมี่ครับ ช่วงปีใหม่พี่น้อง คือเฮาทำบุญศาลา ศาลาหมู่บ้านหมู่ 15 หมู่บ้านของผู้ข้าอยู่นี่ครับ ผู้ข้าก็เลยเอาผักนี่ครับ ไปทำบุญ ไปให้พี่ให้น้องเฮาจัดถวายหลวงพงหลวงพ่อได้อยู่ได้กิน ให้พี่ให้น้องเฮามาทำบุญทั้งหมู่บ้าน ให้ได้อยู่ได้กินผักกับผักปลอดสารครับ ผักปลอดสารก็บอกพี่บอกน้องเฮาอยู่ว่าผักปลอดสาร บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี บ่ได้ใส่ยาฆ่าเพลี้ย บ่ได้ใส่ฮอร์โมนพี่น้อง พี่น้องเฮามาร่วมทำบุญตักบาตรก็กินกัน แบบบ่คิดเลยครับ ที่เหลือก็ห่อกันไปครับ ห่อไปกินบ้านกินเฮือน ก็บอกว่าผักปลอดสาร ผู้ใดห่อบ่ทันก็มาเอาสู่สวนก็ได้ครับ มาเอาอยู่สวนไปกินก็ได้ บ่แพงพี่น้อง อยากกินก็มาเอาไปเลยครับ มาขอเอาไปเลยครับ บ่ขายครับ คือบ่ขายครับ คือเฮาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง เฮาบ่ขายครับ กะคนเฮาถ้าบ่มีหนี้มีสินก็เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงมันก็อยู่ได้พี่น้อง ครับ ผู้ข้านี่ก็บ่สร้างหนี้สร้างสินครับ เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องได้อยู่ได้กิน ผู้ใดว่างก็มาหดซอยกันในพี่น้องครับ นี่นะครับ ผักชีหอมกับหอมแขกครับ ปลูกใส่กันก็งามงามเลยครับ แต่อ่อนซ้อนสลัดครับ ตอนกำลังพอดีพอดีพี่น้อง สาเหตุที่ผักเฮาหายไปสามแปลงสี่แปลงนะครับ คือเอาไปคั้นส้มพี่น้อง เอาไปคั้นส้มแล้วก็เอาไปทำบุญกับตอนตักบาตรศาลาครับ ก็เอาไปทำบุญพี่น้อง ไปทำบุญให้พี่ให้น้องเฮาได้กินได้กิน ให้คุณพระคุณเจ้าได้ฉันครับ ผักปลอดสารพิษ คั้นส้มคั้นเองก็สิถูกหลักอนามัยสะอาดพี่น้อง นี่แหละครับ ที่ผักกาดเฮาหายไปสาเหตุครับ นี่แหละ เฮาก็ถอนไปให้พี่ให้น้องเฮาได้อยู่ได้กินช่วงทำบุญศาลาครับ พี่น้องเฮาก็หลังจากกินกันแล้วก็มันเหลือพี่น้อง มันเหลือก็ห่อใส่ถุงใส่หยังไปกินกัน ผู้ลางคนว่าห่อบ่ทันหมู่ก็มาเอาอยู่สวนก็ได้ครับ มาเอาอยู่สวนเลยก็บอกได้ว่าครับ นี่ครับ ตอนนี้กะหล่ำดอกเฮาก็เริ่มเป็นดอกแล้วพี่น้องเด้อ กะหล่ำดอกครับ เพียงหัวเข่าได้พี่น้องนี่ อีกบ่โดนก็สิได้เห็นดอกมันนะครับ ดอกมันกำลังขึ้นมาครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะผักไร้สารไร้ฮอร์โมนครับ มันสิเขียวใบตองกล้วยเด้อพี่น้อง เบิ่งดู เขียวใบตองกล้วยเด้อครับ มันสิบ่เขียวซ้ำๆ คือเฮาใส่สารเคมีใส่ฮอร์โมนครับ นี่เขียวใบตองกล้วยครับ กรอบเด้อพี่น้อง ผักกาดห่อนี่ ไปซูนซื่อๆ ก้านก็หัก ผักสลัดคือกันครับ ผักชีหอมคือกันครับ ทุกอย่างนะครับในสวน ผู้ข้านี่สิเน้นบ่ใส่สารเคมี บ่ใส่ปุ๋ยเคมี และก็บ่ใส่ยาฆ่าเพลี้ยครับ ก็ภูมิใจอยู่ครับช่วงทำบุญศาลากลางหมู่บ้านก็ได้เอาผักส่วนหนึ่ง ไปทำบุญครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเฮ็ดส้มผักก็เอาไปทำบุญครับก็ ให้พี่ให้น้องเฮาเพื่อนร่วมบ้านเฮาได้อยู่ได้กินผู้ลางคนก็มัก ผู้ลางคนก็ว่าโอ้ผักปลอดสารพิษ กินแล้วสบายใจพากันกินได้ดอกก็กินครับเห็นพี่เห็นน้องเฮาได้อยู่ได้กิน พี่เห็นน้องเฮาได้อยู่ได้กินผักปลอดสารพิษก็สบายใจครับภูมิใจครับ ภูมิใจแฮงครับเฮาปลูกผักไว้แล้วก็เฮาได้เอาไปทำบุญพี่น้อง ภูมิใจอีหลีเด้อครับเด้อ ไปทำบุญศาลาครับช่วงวันที่4นี่ครับเอาไปทำบุญครับ ก็เอาไปคั่นส้มน้ำ 2-3 แปลงนะก็ผักกาดห่อก็เอาไปสดๆไปครับไปกินกับลาบ ภูมิใจเด้อครับเด้อปลูกผักแล้วเอาไปทำบุญครับดีกว่าขายครับพี่น้อง ขายบ่ภูมิใจครับ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อแล้วครับเด้อ ครับนี่ล่ะช่วงวันที่4ก็ เฮาก็เอาผักส่วนหนึ่งของเฮาไปทำบุญครับพี่น้องแจ้งข่าว FC เด้อครับเด้อผู้ขาปลูกผักบ่ได้หวังสิขายเด้อครับ ปลูกไว้กินครับให้พี่ให้น้องให้พี่ให้น้องเฮาบ้านใกล้เลียนเคียงได้อยู่ได้กินนำครับคือบ่แพงครับ ใครอยากก็มาขอเอาไปกินครับส่วนนี้แห้งคัก อยากให้เพิ่นมาขอเอาไปหลายๆอยู่ครับเพราะว่ามันจะกินบ่ทันครับ นี่นะครับผักสวนครัวหัวกินได้พี่น้อง งามเลยครับ เขียวเหลืองใบตอง เขียวใบตองกล้วยพี่น้อง นี่ครับคะน้าพี่น้องโอ้กะหล่ำดอกพี่น้อง ผลถอนสลัดด้วยครับเด้ออยากให้พี่ให้น้องเอามาถอนไปอยู่ไปกินไป พันปลาพันหอยแครงพันเกาปูนครับ ใครอยากกินก็มาเก็บไปกินครับบ่ได้แพงบ่ได้ขายเด้อครับเด้อ เก็บกินครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อมาหดผักยามมื้อแลงนี่ก็ มา รีวิวให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับการปลูกผักครับบ่เน้นว่าสิขายครับ ครับใครอยากกินก็มาขอเอาไปกินครับบ่ได้แพงเด้อพี่น้องเด้อ โยนกุญแจให้เลยมาเอาครับเอาเท่าใดก็เอาครับ เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงครับ เห็นพี่เห็นน้องเฮาได้อยู่ได้กินผักปลอดสารพิษก็มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อครับเด้อ ช่องน้องใหม่ไปแล้วครับ ผักกำลังงามเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้มาหลายมื้อครับ